กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ เมื่อเด็กวัย 13 คิดอยากสร้างกังหันลม เพื่อจะช่วยผลิตไฟฟ้าให้เหล่าชาวบ้าน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผมมอสวีดีโอกับการสปอยหนังเรื่อง The Boy Who Harnessed the Wind ชัยชนะของไอ้หนู หนังเปิดมาที่ประเทศมาลาวีในปี 2001 ดินแดนที่เต็มไปด้วยความแห้งแล้ง ครอบครัวของไทเวล และเหล่าชาวบ้านมาช่วยกันเก็บผลผลิตอันน้อยนิดจากการปลูกข้าวโพดในรอบนี้ เนื่องจากฝนไม่ค่อยตกลงมา ผลผลิตจึงได้น้อย และจู่ๆจอห์นผู้เป็นพี่ชายของไทเวลได้ล้มลงขณะที่เก็บข้าวโพด ซึ่งจอห์นก็เสียชีวิตในเวลาต่อมางานศพของจอห์นได้จัดขึ้นด้วยความเรียบง่าย โดยมีชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งได้มาทำการร้องเพลงเต้นรำในงานศพ ซึ่งพวกเขาจะมาทำแบบนี้ก็ต่อเมื่อมีคนตายหรือจัดงานศพ วิลเลียม ลูกชายของไทเวล เขาคือพระเอกในเรื่อง เขาชอบที่จะซ่อมของใช้ต่างๆด้วยตัวเอง มีฝีมือถึงขั้นซ่อมวิทยุได้ ซึ่งเขาได้ซ่อมให้พ่อ รวมถึงรับซ่อมให้คนในหมู่บ้าน เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว ถึงบางครั้งมันก็อาจจะซ่อมยากไปหน่อย แต่เขาก็ใช้เวลาศึกษาด้วยตัวเองและซ่อมมันจนสำเร็จ ครอบครัวของพวกเขาประกอบไปด้วย พ่อไทเวล แม่แอกเนตน้องสาวคนเล็ก และพี่สาวชื่อแอนนี่ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน โดยพวกเขาประกอบอาชีพเป็นชาวไร่ วิลเลียมเขาเป็นคนเก่ง พ่อมักจะใช้เขาทำแทบจะทุกอย่าง ยกเว้นอย่างเดียว นั่นก็คือการทำไร่ พ่อแม่อยากให้ลูกๆนั้นได้เรียนหนังสือ และมีงานทำที่ดี ในวันนี้พ่อได้เซอร์ไพรส์วิลเลียมด้วยเสื้อผ้านักเรียนชุดใหม่ ซึ่งทำให้วิลเลียมดีใจมากที่เขาจะได้ไปโรงเรียนเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ ซึ่งวิลเลียมก็มีเพื่อนสนิทกันมากๆ ที่ชื่อว่ากิลเบิร์ตเขาเป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้านที่นี่ เมื่อเด็กทั้งสองคนไปเข้าแถวที่โรงเรียนก็ได้พบกับครูใหญ่ของที่นี่ ครูใหญ่ได้ประกาศให้นักเรียนทราบสำหรับคนที่จ่ายค่าเทอมครบแล้ว จะได้รับบัตรเข้าห้องสมุด ส่วนใครยังจ่ายไม่ครบจะไม่ได้และวิลเลียมก็ได้เจอกับครูไม้ครูประจำชั้นและครูสอนวิทยาศาสตร์ ซึ่งวันนี้แอนนี่พี่สาวของเขาได้ฝากจดหมายมาให้ครูไม้ด้วย ซึ่งเป็นจดหมายเกี่ยวกับการเข้ามหาลัยของเธอ และครูไม้ก็ได้บอกวิลเลียมให้บอกพ่อมาจ่ายค่าเทอมอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือด้วย ไม่งั้นวิลเลียมจะไม่มีสิทธิ์เรียนที่นี่ และวันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตก ซึ่งก็เป็นวันดีของเหล่าชาวบ้าน ตกเย็นวิลเลียมอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบวิทยาศาสตร์ในวันพรุ่งนี้ แต่มันเนี่ยก็มืดแล้ว แม่จึงบอกให้เขาเนี่ยไปนอน วิลเลียมเนี่ยขอให้แม่จุดตะเกียงให้เขา เพื่อเขาจะได้อ่านหนังสือต่อ แต่แม่ก็บอกว่าครอบครัวเนี่ยต้องประหยัดน้ำมันก๊าซเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้น เพราะพวกเขาเนี่ยจนมากๆวันต่อมาวิลเลียมได้คะแนนจากการสอบวิชาวิทยาศาสตร์เพียง 62 แต่ก็ยังดีกว่ากิลเบิร์ตที่สอบไม่ผ่าน หลังจากที่พวกเขาเลิกเรียน ทั้งสองมักจะไปที่กองขยะเพื่อหาของเก่าที่พอใช้ได้มาประดิษฐ์ต่อยอด จากนั้นพวกเขาก็ไปที่บ้านของกิลเบิร์ตซึ่งพ่อของกิลเบิร์ตที่เป็นผู้ใหญ่บ้านกับเหล่าชาวบ้านกำลังตกลงกับพ่อค้าคนกลางที่จะมาซื้อต้นไม้จากเหล่าชาวบ้าน ซึ่งพ่อค้าคนกลางก็กดราคามากๆ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจึงบอกลูกบ้านว่าให้ปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญากับพ่อค้า แต่ด้วยปีนี้ผลผลิตเนี่ยได้น้อย ชาวบ้านบางส่วนจึงต้องยอมขายต้นไม้ในราคาถูก ซึ่งผลกระทบจากการขายต้นไม้ มันจะทำให้พื้นที่เพาะปลูกเนี่ยเสี่ยงต่อน้ำท่วม เวลาต่อมาวิลเลียมได้ไปทำกับดักสัตว์ ระหว่างนั้นเขาก็ได้เห็นผู้คนกำลังตัดต้นไม้ของชาวบ้าน และวิลเลียมกับกิลเบิร์ตก็ได้เอาสัตว์ที่เขาดักได้ไปให้รุ่นพี่ในหมู่บ้าน เพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่เด็กทั้งสองจะได้เข้ากลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้าน เพื่อฟังเรื่องสยิวกันหรือฟังกีฬาด้วยกัน ซึ่งวิทยุที่พวกเขาจะใช้ฟังกีฬาในคืนนี้ก็ดันถ่านหมด เด็กใหม่อย่างวิลเลียมจึงต้องไปหาถ่านมาโดยวิลเลียมได้กลับบ้านไปเอาถ่านจากวิทยุของพ่อ และได้บอกพ่อถึงเงินที่ต้องจ่ายค่าเทอม แต่พ่อก็บอกว่าถ้าผลผลิตคราวนี้ดีเนี่ยพ่อจะไปจ่ายให้ ซึ่งวิลเลียมก็พูดอะไรไม่ได้ วิลเลียมก็กลับไปที่กลุ่มวัยรุ่น โดยเขาได้ใช้ถ่านเก่า 2-3 อันมาต่อกัน ดัดแปลงจนวิทยุเนี่ยติด และทุกคนก็ได้บันเทิงกับการฟังวิทยุร่วมกันอย่างสนุกสนานและระหว่างทางที่วิลเลียมกับกิลเบิร์ตจะกลับบ้าน เขาก็ได้เห็นครูไมค์กับแอนนี่พี่สาววิลเลียมคุยจูจีกันอยู่ จึงทำให้พวกเขาเนี่ยรู้ว่าทั้งสองแอบคบหากันอยู่ วิลเลียมจึงบอกกิลเบิร์ตว่าอย่าไปบอกใครนะเรื่องนี้ วันต่อมาทั้งคู่ได้ไปที่กองขยะเพื่อหาของเก่าอีกครั้ง ซึ่งกิลเบิร์ตที่ได้รู้ว่าครูเนี่ยแอบคบกับพี่สาวของวิลเลียม ก็คิดว่าที่แอนนี่ได้คะแนนเรียนต่อมหาลัยเนี่ยคงเพราะครูไม้เนี่ยช่วยแน่ๆ แต่วิลเลียมก็บอกว่าแอนนี่นั้นฉลาด เพราะเธอเนี่ยอ่านหนังสือตอนกลางคืน สมัยที่บ้านเนี่ยมีเงินซื้อน้ำมันก๊าซใช้ และกิลเบิร์ตก็บอกให้วิลเลียมเนี่ยไปพังจักรยานครูไม้เพื่อครูไม้เนี่ยจะได้ไปหาพี่สาวเขาไม่ได้ อ้าวห่วงพี่เพื่อนซะงั้น และเมื่อวิลเลียมจะทำจริงเนี่ยเขาก็ไม่กล้าทำกิลเบิร์ตจึงให้เพื่อนเนี่ยขโมยไฟที่จักรยานแทน เขาจะได้เอาไว้อ่านหนังสือตอนกลางคืน แต่พอวิลเลียมจะไปแงะไฟก็แงะไม่ออก ซึ่งเขาก็ได้ค้นพบว่าไฟอันนี้จะติดก็ต่อเมื่อล้อจักรยานเนี่ยหมุนทำให้วิลเลียมเนี่ยกลายเป็นสนใจในสิ่งนี้แทน ตอนแรกเนี่ยจะขโมย ตกดึกในวันนั้นวิลเลียมได้ยินพ่อกับแม่คุยกัน ถึงเรื่องเงินจ่ายค่าเทอมของวิลเลียม ซึ่งพ่อก็บอกแม่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเงินไว้ซื้อข้าวกินเท่านั้น ไม่พอจ่ายค่าเทอมให้ลูก แถมยังต้องประหยัดกว่าเดิมเพราะไม่รู้ว่าผลผลิตเนี่ยจะดีไหมวันต่อมาวิลเลียมกับเหล่านักเรียนที่ยังจ่ายค่าเทอมไม่ครบ ถูกครูใหญ่เชิญกลับบ้าน โดยบอกให้ไปหาค่าเทอมมาก่อน จึงจะกลับมาเรียนได้ และตอนนี้ดูเหมือนว่าฝนน่าจะตกหนักเกินไป และสิ่งที่ไทเวลคิดไว้ว่าถ้าชาวบ้านขายต้นไม้เนี่ยน้ำจะท่วม น้ำเนี่ยกระดันท่วมจริงๆ ไทเวลจึงพาลูกชายของเขาไปหาเพื่อนเก่า ที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เพื่อขอให้เพื่อนเนี่ยช่วยเจรจากับผู้ที่ซื้อต้นไม้ไป ว่าเขาเนี่ยจะขอซื้อคืนในราคาเดิม แต่ว่าเพื่อนเนี่ยด้วยความที่รู้ว่าไทเวลเป็นคนที่ดื้อรั้น เขาเคยบอกให้เลิกทำไร่หลายครั้งแล้ว แต่ไทเวลเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นทำไร่อยู่ ซึ่งเพื่อนก็บอกว่าซื้อต้นไม้กลับไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเพราะเดี๋ยวฝนหมดแดดก็ออกแผ่นดินก็แห้งแล้งเหมือนเดิม และบอกว่ามาลาวีตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงข้าวยากหมากแพงเต็มที เวลาต่อมาจากฝนตกหนักพื้นดินก็กลับมาแห้งแล้งเหมือนเดิม ไทเวลได้ไปหาผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน เพื่อขอให้ผู้ใหญ่ขึ้นไปพูดถึงปัญหาของชาวบ้าน บนเวทีหาเสียงของประธานาธิบดีที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ จากนั้นวิลเลียมก็ได้แบตเตอรี่เก่ามา2ลูก โดยเขาบอกกิลเบิร์ตว่าเขาสามารถซ่อมแบตเตอรี่ได้ แต่มันเนี่ยต้องการไฟฟ้า และถ้ามีไฟฟ้าเนี่ยเขาก็ซ่อมปั๊มน้ำได้ แต่ติดตรงที่นี่เนี่ยไม่มีไฟฟ้าแค่นั้น เวลาต่อมาวิลเลียมได้แอบไปที่โรงเรียน และเข้าเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ของครูไม้ โดยวิลเลียมได้ถามถึงไฟที่ติดกับจักรยานของครูว่ามันเนี่ยคืออะไร ครูไม้ก็บอกว่ามันคือไดนาโม วิลเลียมจึงถามว่ามันต้องใช้อะไรบ้างเพื่อสร้างไดนาโม ซึ่งครูไม้เนี่ยก็ไม่ค่อยแน่ใจ เลยบอกให้วิลเลียมเนี่ยไปค้นหาข้อมูลในห้องสมุด ซึ่งวิลเลียมก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่มีบัตรห้องสมุด เพราะไม่ได้จ่ายค่าเทอม โดยครูไม้ก็ถามอีกว่าทำไมรู้ว่าครูเนี่ยจะไม่ฟ้องครูใหญ่เรื่องที่เขามาเรียนวันนี้ วิลเลียมก็บอกว่าเพราะเขารู้เรื่องครูกับพี่สาวเขาแล้ว ครูเนี่ยถึงกับหน้าเหวอ ครูไม้จึงพาวิลเลียมไปเรียนที่ห้องสมุด โดยโกหกครูห้องสมุดไปว่าได้บอกครูใหญ่เรื่องนี้แล้วทำให้วิลเลียมได้เจอกับหนังสือเกี่ยวกับการใช้พลังงาน จากนั้นไม่นานก็ได้มีงานหาเสียงของประธานาธิบดีจัดขึ้นในหมู่บ้านของเขา โดยผู้ใหญ่ในหมู่บ้านได้ขึ้นไปพูด ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็ดันพูดถึงปัญหาของชาวบ้านที่ไม่ได้รับการแก้ไขจากรัฐบาล ซึ่งก็ทำให้ประธานาธิบดีเสียหน้า จึงสั่งลูกน้องเนี่ยลากผู้ใหญ่บ้านไปกระทืบหลังเวที แม่งโคตรป่าเถื่อน และหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นพอเหตุสงบชาวบ้านได้พาผู้ใหญ่บ้านไปรักษาตัว และไม่กล้าที่จะพาไปแม้กระทั่งอนามัย เพราะกลัวคนของประธานาธิบดีเนี่ยรอจัดการ ซึ่งเวลาก็ได้ผ่านไปจนถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิต ไทเวลและครอบครัวได้มาเก็บข้าวโพดเพียงน้อยนิด ซึ่งไม่คุ้มกับ 60 วันที่รอคอย แถมอีกกว่าจะปลูกได้เนี่ยก็อีกเกือบ1 ปี และเงินที่จะต้องใช้จ่ายก็แทบจะไม่เหลือแล้ว พวกเขาจึงตัดสินใจขายหลังคาบ้าน โดยเอาหญ้ามามุงแทน เพื่อเอาเหล็กไปขาย เอาเงินไปซื้อข้าวกิน แต่ก็ต้องพบข่าวร้ายว่ารัฐบาลไม่ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยประเทศเกิดวิกฤตขาดแคลนอาหาร แถมข้าวปลาเนี่ยก็แพงขึ้นเป็นเท่าตัว ทำให้ไทเวลตัดสินใจไปร่วมประท้วงรัฐบาลยังอีกเมือง จากนั้นวิลเลียมก็ไปที่ห้องสมุดเช่นเคย และได้บอกกับครูที่ห้องสมุดถึงสิ่งที่เขาอยากสร้างก็คือกังหันลมที่จะช่วยสูบน้ำเพื่อรดพืชผล ซึ่งครูห้องสมุดก็เห็นแวว จึงสนับสนุนเต็มที่ แต่วิลเลียมก็บอกว่ามันต้องใช้ไดนาโมจากจักรยานของครูไม้ ครูห้องสมุดเลยบอกให้วิลเลียมเนี่ยไปขอกับครูไม้ตรงๆเลย และทางด้านครูไม้ที่ตอนนี้เขาได้ชวนให้แอนนี่เนี่ยหนีไปแต่งงานอยู่กินกับเขาที่อื่น ซึ่งพอตั้งหลักได้เนี่ยค่อยกลับมาทำตามประเพณี เพราะตอนนี้ที่นี่เนี่ยยากไร้สุดๆ โรงเรียนก็กำลังจะปิดตัว แต่แอนนี่เธอก็บอกว่าเธอกลัวพ่อแม่จะอาย วันต่อมาวิลเลียมได้มาเข้าเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ของครูไมกี้ แต่วันนี้ครูใหญ่กลับมาสอนแทน ทำให้ครูใหญ่รู้ว่าวิลเลียมเนี่ยแอบเข้ามาเรียน จึงไล่ให้วิลเลียมเนี่ยกลับบ้าน แถมบอกว่าจะทำให้วิลเลียมเนี่ยไปเรียนที่ไหนต่อไม่ได้อีก เพราะวิลเลียมเนี่ยเอาเปรียบคนที่จ่ายค่าเทอม เวลาต่อมาทางรัฐบาลเนี่ยได้เอาธัญพืชมาขายให้ประชาชนในราคาถูก ซึ่งก็เกิดจากที่ประชาชนเนี่ยไปประท้วง ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ต้องรีบไปแย่งกันซื้อ แม่เนี่ยจึงให้เงินกับวิลเลียมเอาจักรยานพ่อไปซื้อธัญพืชมาเก็บไว้ให้ได้มากที่สุด ทางด้านไทเวลที่กำลังนั่งรถไปประท้วงรัฐบาลต่อ ก็ได้เห็นผู้คนกำลังตีกัน เพียงเพราะแย่งกันไปซื้อธัญพืชจากรัฐบาล เขาจึงบอกให้คนขับรถเนี่ยขับรถกลับบ้านไปดูแลครอบครัวจะดีกว่า ทางด้านแม่กับแอนนี่ที่อยู่บ้านก็ทะเลาะกันเพราะแม่เนี่ยรู้ว่าแอนนี่ออกไปหาผู้ชายตอนกลางคืน ซึ่งจู่ๆก็มีผู้ชายเข้ามาขออาหารในบ้าน และก็ได้แย่งอาหารของพวกเธอไป รวมถึงข้าวโพดที่พวกเธอเก็บไว้ ก็ถูกขโมยจากใครไม่รู้ ซึ่งดูเหมือนตอนนี้จะเกิดการขาดแคลนอาหารอย่างมาก แม่เนี่ยก็ร้องไห้เพราะแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้วิลเลียมที่มารอซื้อธัญพืชก็ดูแล้วน่าจะไม่ได้ซื้อเพราะคนเนี่ยต่อคิวเยอะมาก เขาจึงแอบอ้อมไปด้านหลัง และได้เข้าไปทัน ตอนที่ทหารเนี่ยเปิดประตูให้คนเข้าไปซื้อ วิลเลียมได้ธัญพืชกลับมาบ้านเพียง 15 กิโล เพราะต้องเฉลี่ยให้ทุกๆคน ซึ่งปัญหาตอนนี้ก็คือคนข้างในเนี่ยจะออกไปยังไง วิลเลียมไม่ขอให้คนแถวนั้นเนี่ยช่วยรื้อประตูสังกะสี พวกเขาเนี่ยจึงออกมาได้และไทเวลก็ได้กลับมาบ้าน ก็ได้รู้ว่าอาหารที่บ้านเนี่ยถูกขโมยไปหมด เมียของเขาแอกเนสจึงต่อว่าและก็โทษที่เขาเนี่ยไม่ยอมอยู่บ้าน พอตกค่ำทุกคนได้มานั่งล้อมวงกัน พ่อเนี่ยเอาเงินที่เหลือมานับ และบอกทุกคนว่าเราต้องกินข้าวแค่เพียงหนึ่งมื้อต่อวัน เพื่อประหยัดให้ทุกคนเนี่ยเลือกมื้อว่าจะกินมื้อไหน แม่ได้เลือกมื้อเย็นด้วยเหตุผลว่าจะได้นอนหลับ วิลเลียมได้เลือกมื้อเช้า เพราะเขาเนี่ยชอบมื้อเช้า แต่แอนนี่เนี่ยก็ไม่พอใจ แล้วก็เดินออกไปข้างนอก แม่จึงเดินตามไป แอนนี่ได้โทษที่พ่อเนี่ยไม่ยอมอยู่บ้านทำให้โจรเนี่ยขึ้นบ้าน ซึ่งแม่ก็ได้ตบหน้าเธอ และบอกว่าพ่อเนี่ยทำทุกอย่างก็เพื่อทุกคน ซึ่งแม่ก็พูดว่าถ้าเธอให้ลูกกินตัวเองได้เนี่ยเธอก็จะทำและได้คว้าลูกเข้ามากอด เวลาต่อมาไทเวลได้บอกทุกคนว่าจะเริ่มเพาะปลูกอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเขาจะสวดมนต์ขอฝนกับพระเจ้าเหมือนกับบรรพบุรุษ แต่แอกเนตเมียของเขาก็บอกว่าไม่ต้องทำอย่างนั้นหรอก เพราะพวกเขาเคยสัญญากันว่าจะไม่สวดมนต์ขอฝน เพราะเขาเป็นคริสเตียนรุ่นใหม่จะไม่ทำตามบรรพบุรุษและตกดึกวิลเลียมได้ขอร้องให้แอนนี่เนี่ยไปขอไดนาโมจากครูไม้ให้เขา โดยเขาบอกว่าเขาเนี่ยรู้เรื่องที่ทั้งสองเนี่ยแอบคบกันแล้ว และอยากได้ไดนาโมเนี่ยมาทำปั๊มน้ำและเมื่อวันต่อมาแอนนี่ได้หนีไปกับครูไม้โดยเขียนจดหมายลาเอาไว้ ซึ่งพ่อกับแม่ก็ร้องไห้เสียใจมาก แถมเธอยังเขียนประชดพ่อกับแม่ว่าอย่างน้อย พ่อแม่ก็ต้องหาเลี้ยงดูลดลงหนึ่งปาก แต่เมื่อวิลเลียมเข้าไปในห้องก็ได้เจอกับไดนาโมที่เขานั้นอยากได้วางอยู่และครอบครัวของพวกเขาก็ไปพบกับครูใหญ่ที่โรงเรียน เพื่อขอให้ครูเนี่ยตามหาที่อยู่ของครูไหม ซึ่งครูก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้ แต่เขาจะช่วยเต็มที่ วิลเลียมจึงขอครูใหญ่เนี่ยใช้ห้องสมุด วิลเลียมก็ได้เอาหนังสือจากการใช้พลังงานและอีกหลายเล่มมาจากห้องสมุด และได้มายังบ้านของกลุ่มวัยรุ่นโดยเขาบอกพวกพี่ๆว่าเขาจะผลิตไฟฟ้าจากกังหันลม และเมื่อมีไฟฟ้าก็จะใช้ปั๊มน้ำเพื่อลดผลผลิตได้ ซึ่งหลายคนก็เชื่อ มีอยู่แค่คนเดียวที่ไม่เชื่อ จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็ได้ช่วยวิลเลียมสร้างกังหัน โดยประยุกต์จากของเหลือใช้ และพวกเขาก็ได้สร้างกังหันจำลองได้สำเร็จ โดยทดลองกับเครื่องวิทยุ เพื่อนๆก็พากันดีใจ ซึ่งไอคนที่ไม่เชื่อเนี่ยตอนนี้ก็เชื่อละและวิลเลียมก็ได้เอากังหันลมที่เขาสร้างเสร็จไปให้พ่อดูพ่อที่ได้เห็นก็ประหลาดใจที่วิลเลียมได้สร้างสิ่งนี้ได้วิลเลียมได้อธิบายกับพ่อว่าถ้าเป็นกังหันใหญ่เนี่ยมันจะผลิตไฟฟ้าไปให้ปั๊มน้ำรดน้ำต้นไม้ได้ซึ่งหมายถึงการทำเกษตรแบบไม่ต้องรอฝนแต่วิลเลียมก็ต้องขอจักรยานจากพ่อมาดัดแปลงเพื่อใช้ซึ่งพ่อก็บอกว่าเขาจะไม่ให้แต่วิลเลียมก็บอกว่าเขาเนี่ยต้องใช้มันมีหลายเรื่องเนี่ยที่พ่อไม่รู้แต่เขาเนี่ยรู้จากโรงเรียนซึ่งก็ทำให้พ่อเนี่ยโกรธที่ลูกเนี่ยพูดอวดฉลาดจึงบอกวิลเลียมเนี่ยให้มาทำไร่กับพ่อต่อจากวันนี้ไปจากนั้นวิลเลียมได้กลับไปหาพี่ๆที่บ้านกลุ่มวัยรุ่นซึ่งทุกคนกำลังจะย้ายไปอยู่ทางทิศเหนือเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่วิลเลียมบอกกับพี่ๆว่าเขากำลังจะทำกังหันสำเร็จแล้วแต่พี่ๆก็พูดกับวิลเลียมว่าถ้ามันดีจริงเนี่ยทำไมพ่อของวิลเลียมเนี่ยจึงไม่ยอมให้จักรยาน และพวกเขากลุ่มวัยรุ่นก็พากันไปที่บ้านของวิลเลียมเพื่อขอให้พ่อเนี่ยให้จักรยานแก่พวกเขาแต่พ่อเนี่ยก็นักเลงใส่แถมโกรธกว่าเดิมที่วิลเลียมเนี่ยพาเพื่อนมาขู่พ่อถึงบ้านซึ่งพวกวัยรุ่นเนี่ยก็กลับไปและได้ชวนวิลเลียมเนี่ยให้ไปด้วยกันแต่วิลเลียมก็บอกว่าเขาเนี่ยไปไม่ได้ซึ่งพ่อเนี่ยก็ได้ยินที่ลูกชายพูดก็เหมือนว่าเขาเนี่ยจะรู้สึกผิดนิดหน่อยต่อมาหมาที่รักของวิลเลียมก็ได้มาตายจากไปเพราะขาดสารอาหารทางด้านผู้ใหญ่บ้านก็ดูอาการไม่ดีแล้วแอกเนสได้ถามไทเวลว่าได้ให้จักรยานกับลูกไหมไทเวลบอกว่าไม่มีทางซึ่งแอกเนสก็น้อยใจและถามเขาว่าเราต้องสูญเสียอีกเท่าไหร่เพราะความคิดของไทเวลที่ดื้อไม่ฟังคนอื่นและไม่เคยทำอะไรสำเร็จสักอย่างแต่เธอนั้นก็อดทนจนถึงทุกวันนี้ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ร้องไห้จากนั้นไทเวลได้ไปคุยกับวิลเลียมพูดถึงเรื่องราวเก่าๆของแผ่นดินนี้ที่เคยอุดมสมบูรณ์และได้ขอโทษที่เขาเนี่ยเป็นพ่อที่ล้มเหลวทุกเรื่องแต่วิลเลียมนั้นก็บอกว่าพ่อไม่เคยทำให้เขาผิดหวังเขาได้เรียนก็เพราะพ่อซึ่งพ่อก็ตกลงยกจักรยานให้เขาจากนั้นวิลเลียมก็ตั้งใจทำกังหันซึ่งคนในหมู่บ้านก็ได้มาช่วยกันทำด้วยวิลเลียมได้ติดตั้งใบพัดกังหันด้วยตัวเองก่อนที่จะปล่อยกังหันให้หมุนไปด้วยหน้าตาที่มีความสุขของเขาแต่ตอนนี้ปั๊มก็ยังใช้งานไม่ได้เพราะต้องชาร์จแบตเตอรี่ก่อนพวกเขาได้ไปทำทางเดินน้ำขุดดินไว้รอและเสียงประดุจเสียงสวรรค์ก็ดังขึ้นมันคือเสียงปั๊มน้ำที่กำลังปั๊มน้ำขึ้นมาจากบ่อน้ำก็ค่อยๆไหลมาทุกคนต่างดีใจไทเวลรีบเข้าไปกอดลูกชายของเขาวิลเลียมและบอกให้คนอื่นๆเนี่ยไปเอาเมล็ดพันธุ์มาปลูกและไม่นานต้นกล้าของข้าวโพดเนี่ยก็ได้งอกงามขึ้นมาแต่ว่าข่าวร้ายคือพวกเขาเนี่ยได้เสียผู้ใหญ่บ้านดีๆไปหนึ่งคนซึ่งก็ได้มีงานศพจัดขึ้นจากนั้นวิลเลียมได้บอกพ่อว่าครูห้องสมุดเนี่ยจะพาตัวแทนของรัฐบาลใหม่เนี่ยมาดูงานกังหันลมของวิลเลียมซึ่งจะทำให้วิลเลียมเนี่ยได้ทุนไปเรียนต่อแต่เขาเนี่ยก็บอกพ่อว่าเขาจะไม่ไปจนกว่าแอนนี่จะกลับมาซึ่งพ่อที่ได้ยินอย่างนั้นก็มองหน้ากับแม่และได้บอกวิลเลียมว่าไม่ว่าวิลเลียมจะอยู่ไหนเนี่ยเมื่อคนมองเห็นกังหันลมก็จะนึกถึงวิลเลียมนั่นหมายความว่าพ่ออยากให้วิลเลียมเนี่ยไปเรียนต่อจากนั้นวิลเลียมก็ได้ทุนเรียนจนจบและต่อปริญญาด้านวิทยาการสิ่งแวดล้อมส่วนพ่อแม่ก็ยังอยู่ที่เดิมและผลิตกังหันลมเพิ่มจนพอใช้ทั้งปีส่วนแอนนี่เธอไม่ได้เรียนต่อและมีลูกกับครูไม้4คนและหนังก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้มีอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 7.6 คะแนน Rotten Tomato 86% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจมอสวีดีโอไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ